จังหวัดมหาสารคามมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบการขับเคลื่อนกิจกรรมตามแนวพระราชดำริปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ ที่ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูนชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับบุคคลต้นแบบการขับเคลื่อนกิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยบุคคลต้นแบบในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวของจังหวัดมหาสารคามระดับผู้บริหารประกอบด้วยนายอำเภอทุกอำเภอจำนวน 13 ราย ทางนี้เนื่องจากกรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้น้อมนำพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยมอบหมายให้ทุกจังหวัดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ซึ่งจังหวัดมหาสารคามได้รณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือนในพื้นที่ 13 อำเภอ 1,944 หมู่บ้าน 30 ชุมชนดำเนินการปลูกผักสวนครัวแล้ว 214,061 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 99.66 ของครัวเรือนทั้งหมดและได้ขยายผลปลูกผักสวนครัวจากวัดสู่ชุมชนตามหลักบวรในพื้นที่วัดรวมทั้งสิ้น 188 แห่งโดยได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชน